สวัสดีค่ะ นางฟ้านะคะ ตอนนี้อยู่ที่ทำงานค่ะ เพื่อนๆที่ทำงานบอกว่า ฉันให้มงกุฎเธอ เพราะเธอสวยเหมือนราชินี <laughs> วันนี้เขาตกใจค่ะ นางฟ้าแต่งหน้า ปกตินางฟ้าไม่เคยแต่งหน้านะคะที่ทำงาน แต่วันนี้คือต้องไปงานไอ้นั่นค่ะ งานปาร์ตี้ของญาติๆค่ะ ก็เลยต้องแต่งหน้ารีบแต่งเพราะคุณสามีมารับ แล้วไม่มีเวลาแต่งหน้าก็เลยแต่งเลยค่ะวันนี้ <laughs> นี่ค่ะ ผ่านไหมคะทุกคน เจอกันที่งานนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ราชินีไทยค่ะทุกคนมาจากเมืองไทย แล้วสวยค่ะทุกคน ขอสักรูปสิ บายค่ะ